สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ เอา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันทั้งโคกทั้งเขาคือเก่านะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องแล้วค่ะเนี่ย ต้นคลิปของเฮานะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีทคือเก่าแล้วนะคะ แต่ว่าบ่าวอีทก็ย่างออกไปก่อนแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆ คือเก่านะคะ พี่น้อง ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะค่ะ มื้อเนี่ย เมื่อวานเฮาก็ได้หลายค่ะ แต่ว่าแบตเบิดหนีจากพี่น้องเนาะค่ะ เอาเขาไปลุ้นไปตามกันข้างในพุ้นเนาะค่ะ มื้อเนี่ย จักแม่นเห็ดอีหยังดอกค่ะสิออกบ่เนี่ย มื้อนี้บรรยากาศก็ดีคักค่ะ หมอกก็หนาเต็มเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปลุ้นกันข้างในพุ้นเนาะค่ะ พ้อเห็ดผึ้งดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งอีหยังวุพี่น้อง ฮู้แต่ว่ามันกินได้เนาะค่ะเนี่ย อันนี้เห็ดผึ้งขมเนาะค่ะ อันนี้ขมแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ขมบ่ติดปากติดคอเนาะค่ะ เห็ดนาเขียวค่ะ โอ้ สามดอกพุ้นตัวนี้ค่ะ เห็ดหัวเขียวอีกแล้วค่ะ งามเลยค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะ เผิ้งหวานค่ะ เผิ้งขมล่ะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ เผิ้งนายูค่ะ เห็ดเผิ้งเขานะคะพี่น้อง เผิ้งแดงค่ะ แดงขาลายเนาะค่ะ เป็นแม่นค่ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลืองค่ะ โอ้ย เห็ดกินบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกเป็นหมู่เลยค่ะ ก็ค่ะ เผิ้งหวานค่ะ เผิ้งหวานหรือเผิ้งขม เห็ดเผิ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง โอ้ เถาซ้ำค่ะดอกนะ ดอกนี้เอาได้อยู่ค่ะ ที่อีกค่ะ ออกเป็นหมู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าเถาถิ่มเบิดละค่ะ บ่ได้ย่างลงมาเบิ่งจักเทื่อเนาะค่ะ ดอกใดเอาได้เฮาจั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเชื้อมันต่อไปแล้วค่ะ เถานี้จากเบิดเอาโลด ได้อยู่เนี่ย พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกขาวเด้อค่ะนี่ หมู่เนี่ย สาวแพรวเอาคู่เทื่อประจำเลยนะคะเนี่ย เอาซุปีค่ะ เห็ดละโงกหมู่เนี่ย ไข่มัน เห็ดละโงกกำลังเกิดเนาะค่ะ กำลังเป็นไข่เลย เห็ดนาแลค่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า เห็ดผึ้งแดงค่ะ บานเบิดเนาะค่ะ บ่ได้ลงมาจักเทื่อหลาย เฒ่าก็พ้องกันมาเนี่ย โอ้ แต่เสียดายแท้ค่ะ เอาแต่ดอกมันเอาได้เนาะค่ะ เอาได้ซ้ำดอกเนี่ยค่ะ เห็ดถ่านช้างค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นาแหล่ค่ะ นาแหล่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง นาแหล่ใหญ่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง สองตูมเนาะค่ะ อีกตูมหนึ่งอยู่ข้างๆ นี่ค่ะ โอ้ย แมงบ้งกือลักกินแล้ว สองตูมค่ะ เออ อีกสองตูมสิพี่น้อง อีกนี่อีกตูมหนึ่งค่ะ <laughs> ตูมที่สองเนาะค่ะ โอ้ย สาวแพรวก็ได้ เออ เหลือหมดละ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ ผึ้งแดงค่ะ
ดอกนี้
ปู
นี่นะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดง
อยู่กับหม่องทางจะย่างเลย
เห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ ปาดพี่น้อง เห็ดผึ้งหน้ายูค่ะ เห็ดผึ้งเข้าจ้ะ จะเสียดายแท้นะ กินน้อยๆ นึงพี่น้อง ปกไว้เอาเนาะค่ะ มื้ออื่นมาเบิ่ง ใหญ่แท้ละ เจ้าเพียวคิดว่ามันต้องใหญ่ละค่ะ ก็แม่น นี่ก็แม่นค่ะ นี่ก็แม่น ใบไม้ก็ได้ ดอกนี่ไหม เป็นล่านะคะ ปลูกไว้นะคะพี่น้อง ยังน้อยอยู่ เห็นไหม โอ้ย ตาสะออนบ่ค่ะพี่น้อง ซุมนี่ปลูกไว้ มื้ออื่นมาเอานะเฮาเนาะ ซุมดอกน้อยๆ นี่ โอ้ ถืกมีดใหญ่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ถืกมีดล่ะ ถืกมือพร้อม เอาโลดเนาะค่ะ เป็นเห็นบ่
เห็นอยู่ พี่ไป พี่ไว้ พี่
พี่ไว้ เดี๋ยวสิไปเก็บ
ไม่ได้ ข้าจะเก็บ อยู่ตัวนี้
นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง หมู่เดียวกันได้นี่ค่ะ
ดอกหนึ่ง
ดอกน้อยมันก็บ่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าอีลีลานะคะพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยว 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 นี่นะคะพี่น้อง อีออกดีๆ ก็สะออนแท้
มีบ่ทัน
บ่รู้
อู้ มันมีคมงอนี่ มันจะบัง นี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งสิ นี่สองที่มาบัง
พอเก็บ
มันเก็บไหม
บ่มีผู้ใดมาจ้า มันสิสวยค่ะ
โอ้ บ่สวย มันทิ้ง
สิได้ไปขายของตลาด
เอา โอ้ เขาปัดที่ด้าน สาวแพ้วหยุมทีเดียวเลยพี่น้อง เมื่อไง เบิดเลย
เห็นปะ เห็ดระโงกค่ะ ผู้เด็กว่านจุ่มมัน อุ่น ลองจุ่ม เบิ่งค่ะพี่น้องสินะ เบิ่งหันเฮาไปจุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เอาไปที่แรกสามไข่ โอ้ เอาจังได๋เนาะนี่ จังสิบ่มุนนะ สามไข่ก็อีกบานหนึ่งเป็นสี่แล้ว นี่ บานที่ห้าเนาะค่ะ จุ่มที่ห้า ข้างในนี่หก เจ็ด แปด นี่ดอกบานมันนะคะ เก้า 10 10 ดอกพอดีพอดีค่ะหมู่นี่ ผึ้งค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับบ่าวอีทแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ่าวอีทกำลังไปเอารถมาค่ะพี่น้อง จอดหาเลาะหนทางเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อยู่เนาะค่ะ ก็ได้เห็ดระโงกอะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวกับบ่าวอีทก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะค่ะ พุ่นนะ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งนายูเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดเผิ้งเข้า ออกเป็นหมู่เลยเนาะค่ะ หมู่ใหญ่ๆเลยค่ะ ก็สิได้เห็ดระโงกขาว เห็ดเผิ้งรวมหลายๆอย่างล่ะค่ะ เห็ดหน้าขาวหน้าแหล่ปนกันไป มื้อนี้ก็ได้เห็ดแทบทุกชนิดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ